ถึงคราวรวยสี่ราศีผู้ใหญ่อวยพรให้โชคลาภมาเยือนกราบลาความจนหลังจากนี้รวยหนัก อันดับหนึ่งชาวราศีสิงห์เดือนนี้การงานของคุณจัดว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากมีโอกาสได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือได้งานใหม่ที่ดีกว่าเดิมหากใครค้าขายช่วงนี้ขายดีเทน้ำเทท่าสร้างผลกำไรให้กับตัวเองเป็นอย่างมากเรื่องค่าใช้จ่ายในเดือนนี้ลดน้อยลงมีแต่รายรับเพิ่มมากขึ้นคุณจะมีช่องทางในการสร้างรายได้เพิ่มอีกด้วยช่วงนี้โอกาสรวยมาไม่ยั้ง อันดับสองชาวราศีกัน ราศีกันดูเหมือนว่าช่วงนี้ผลกำไรจะเพิ่มขึ้นธุรกิจต่างๆจะสร้างผลกำไรได้ดีนอกเหนือจากนี้หากใครเป็นหุ้นส่วนหรือลงทุนอะไรไปจะได้รับผลตอบแทนที่ดีเยี่ยม ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่รวยขึ้น อันดับสามชาวราศีพิจิกสำหรับด้านการงานเดือนนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีแต่อาจจะต้องพยายามอย่างหนักหรือเบื่อหน่ายกับงานที่ทำอยู่มากขึ้นขอให้คุณอดทนแล้วสุดท้ายจะได้ผลลัพธ์ที่ดีแต่สำหรับบางคนอาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะเป็นสถานที่ทำงานซึ่งอาจจะเป็นการโยกย้ายหรือลาออกเพื่อเปลี่ยนไปทำงานที่ใหม่นอกจากนี้มีเกณฑ์อยู่เล็กน้อยที่จะได้รับเงินตอบแทนที่ดีเยี่ยมเพราะมีโอกาสที่ความสำเร็จจะมาด้วยความอดทนหรือความขยันมากกว่าเดิม ด้านการเงินอยู่ในเกณฑ์กลางๆไม่ว่าจะเป็นรายรับหรือรายจ่ายดูเหมือนว่าจะสมดุลไม่มีอะไรหวือหวา สุดท้ายนี้ท่านที่เกิดในราศีกรกฎการงานในเดือนนี้ในช่วงครึ่งเดือนแรกจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เพราะจะมีแรงกดดันในด้านการทำงานและอาจจะมีความท้าทายใหม่ๆเกิดขึ้นซึ่งคุณนั้นอาจจะทำตัวไม่ถูกแต่มีโอกาสที่งานของคุณจะได้รับพัฒนามากยิ่งขึ้นผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือทำให้ธุรกิจของคุณเติบโตแบบก้าวกระโดดการเงินของคุณจะค่อยๆดีขึ้นหลังจากนี้ก็จะเข้าที่เข้าทาง อย่าลืมกด subscribe กดไลค์และกดแชร์ช่อง YouTube ดูดวง Channel ด้วยนะคะ